เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่ และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ และมีความสำคัญมากๆ เพราะเป็นเหรียญที่ จัดสร้างขึ้นเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ในโอกาสที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะครับ ซึ่งแปดสมาคมชาวจีนนะครับจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายนะครับ หรือเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญแปดเซียนนะครับ ด้านหน้านะครับมีสัญลักษณ์หมายเลขเก้าวางอยู่บนพาน แล้วก็มีรูปดังที่ปรากฏเห็นรอบๆเหรียญ แล้วก็ด้านบนและล่างมีตัวอักษรภาษาจีนนะครับ งดงามคมชัดมากๆนะครับ แล้วก็มีผิวลุ้งสวยมากๆนะครับ ผมพลิกไปให้ชมตรงขอบฟันเฟืองเป็นขอบฟันเฟืองแบบถี่นะครับ พอผมพลิกไปนะครับ ด้านหลังเป็นโฟกัสสำคัญมากๆ ก็คือมีตราสัญลักษณ์ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษกนะครับ และก็มีตัวอักษรภาษาจีนด้านล่างจะเลือกข้อความพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า แต่ที่สำคัญมากๆเหรียญนี้มีรอยจานขององค์เกจิด้วยนะครับ เป็นยันขององค์เกจิด้วยนะครับ ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เหรียญนี้ได้รับความนิยม มากๆในกลุ่มผู้สะสมและผู้ศรัทธาในพระบารมีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้มีรอยจานด้วย ก็ยิ่งจะได้รับความนิยมมากขึ้น ไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจและศรัทธาในพระบารมีในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ และชื่นชมความงดงามของเหรียญนะครับ ชอบนะครับ อยากจะเช่าบูชานะครับ เหรียญนี้ซึ่งเป็นเหรียญพิเศษ นะครับ มีรอยจานของเกจิด้วยนะครับ รีบ ติดต่อผมในช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ